สวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็ค ในรายการเรื่องเล่าตำนานผี วันนี้อยู่กันในตอน วิญญาณสาว ตามจองเวร เริ่มเรื่องเลยนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เราได้พบเจอ ตั้งแต่เข้าไปอยู่ ที่คอนโดกลางกรุงริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ สำหรับคนที่จะเลือกอยู่ หรือเลือกซื้อที่ไหน ให้ตรวจสอบหรือเช็คให้ดีก่อนเข้าอยู่ จะได้ไม่มาเสียใจทีหลัง คือคอนโดหลังนี้ เราไม่ได้ซื้อ แต่เราอยู่ในฐานะผู้เช่า โดยความที่บ้านเก่าของเรา อยู่ในกรมทหารละแวกละแวกนั้น เราเลยคุ้นชินกับแถบนั้นอยู่แล้ว แล้วพอได้ออกมาอยู่ข้างนอก เราก็เลยคิดว่าจะอยู่ที่ใหม่ทั้งที ขอเป็นที่ดีๆหน่อย เราเลยคิดว่าอยากจะอยู่คอนโด เพราะมีคอนโดสร้างขึ้นมาใหม่แถวนี้จำนวนมาก แถมติดกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง รถไฟฟ้าใต้ดินซะด้วย เราก็เริ่มดูคอนโดละแวกนั้นไปเรื่อยๆ พูดได้ว่า ดูครบทุกคอนโดที่อยู่ย่านนั้นเลยก็ว่าได้ แต่อะไรไม่รู้ ทำให้เราเลือกคอนโดนี้ เราไม่ขอเอ่ยถึงรายละเอียดของตัวคอนโด วิวด้านทิศใต้ของตึกที่เราเช่า ถ้าอยู่ชั้นสูงๆ ก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาชัดเจน สวยงามมาก ซึ่งคอนโดนี้ค่อนข้างที่จะสูง เรียกว่าสูงมากในย่านนั้นเลย แต่เราเลือกที่จะเช่าอยู่ชั้นล่างสุด เหตุผลที่ว่าเราเช่าอยู่ชั้นล่างสุด เป็นเพราะแม่เราค่อนข้างไม่ชอบอยู่ที่สูง พออยู่ชั้นต่ำหน่อย ก็จะมองไม่ค่อยเห็นแม่น้ำเท่าไหร่ แต่ยังได้รับลมจากแม่น้ำอยู่ วิวจากห้องของเรา ถ้ามองออกมาจากทางระเบียง จะเหมือนเป็นชุมชน ที่มีบ้านคน มีวัด มีต้นไม้ขึ้นเยอะๆ ดูเหมือนป่า พอตกลงเช่าเสร็จ เราก็ย้ายเข้าไปอยู่ คนที่อยู่ด้วยก็จะมีเรา แม่ น้องชาย และก็ลูกของเรา ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ด้วยความที่เราเคยอยู่แฟลตทหารมาก่อน เคยอยู่แบบห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้อยู่แล้ว เรื่องขนาดก็ไม่ได้เป็นปัญหา เราสามารถอยู่กันได้ เพราะส่วนของห้องครัว ห้องน้ำ จะแยกออกไป มีประตูกั้นอย่างชัดเจน อาทิตย์แรกที่เข้าไปอยู่ จากที่เราดีๆอยู่ เราก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบาย รู้สึกแขนชา ขาชา ยืนแทบจะไม่ได้ มันชาไปหมด เราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เรา search ดูใน Google ก็ขึ้นว่าโรคนั้นโรคนี้ต่างๆนานา เราก็กลัวเลยไปหาคุณหมอ คุณหมอตรวจก็ได้ยามากิน อาการเริ่มดีขึ้น แต่จะแปลกก็คือ มีอยู่คืนหนึ่ง เรานอนฝันว่าเรา นั่งอยู่ในรถแท็กซี่ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเรา ซึ่งผู้หญิงคนนี้ เราไม่รู้จักมาก่อน แล้วจู่ๆเขาก็หันหน้ามาอย่างรวดเร็ว และเขาก็บีบคอเรา แล้วจากนั้นหน้าตาเขาที่สวยงาม ก็กลายเป็นใบหน้าที่มีเลือด และเราก็สะดุ้งตื่น เราก็คิดว่าเราแค่ฝันร้ายคงไม่มีอะไร แต่ก็มีสิ่งที่แปลกอยู่อีกก็คือ ลูกชายของเราตอนนั้นอายุหกขวบ เขาตื่นจากนอนเขาจะร้องไห้แล้วบอกว่าหนูฝันเห็นผี เราก็คิดว่าลูก คงฝันร้าย แล้วก็เลยกลัวตามภาษาเด็ก เราก็เลยถามลูกไปว่า ไหนบอกสิ ผีที่หนูเห็นเป็นยังไง ผู้ชายหรือผู้หญิง ลูกเราก็ตอบกลับมาว่าเป็นผู้หญิง แล้วก็ร้องไห้ เราเลยต้องโอปลอบลูก สักพักลูกก็จะเงียบ หลังจากนั้น ลูกก็ไม่ได้ฝันเห็นอะไรแบบนี้อีก ตามภาษาเด็ก คงจะลืมง่าย เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดแห่งนั้นมาเรื่อยๆ เราย้ายเข้ามาอยู่ที่คอนโดนี้ ตอนปลายเดือนมิถุนา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พอมาถึงต้นเดือนธันวา เราก็ต้องบินไปหาแฟนที่ประเทศสวิต เราอยู่สวิตได้สองเดือนกว่าๆ ก็บินกลับมาเมืองไทย ตอนช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พอมาถึงสิ้นเดือนกุมภาวันนั้นเป็นวันสิ้นเดือนพอดี วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ มันเป็นวันที่เราจำได้ดี เป็นวันที่เรา จำได้ขึ้นใจ และคงไม่มีวันลืมมัน เพราะมันคือวันที่เราเสียใจที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ วันนั้นช่วงตอนประมาณหกโมงเย็น แม่เรา ชวนเราออกไปหาซื้อกับข้าวข้างนอก เราก็ออกไปกับแม่แล้วก็ลูกชาย จะเหลือแต่น้องชาย ที่นอนอยู่ห้องคนเดียว ซึ่งก่อนออกไป ท่าทางทุกอย่างดูปกติมาก ดูไม่ผิดสังเกตอะไร น้องเรานอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟาใส่หูฟัง คงจะดูละครเป็นต่อหรือเล่น เฟซบุ๊ก YouTube เปิดเพลงแบบที่เคยทำเป็นประจำ ก่อนออกมาน้องยังขอตังค์แม่อยู่หนึ่งร้อยบาท แม่เราเลยบอกว่า แม่ไม่มีเศษตังค์เลยลูก แม่เลยเดินเข้าไปลูบผมน้อง แล้วบอกกับน้องว่า เดี๋ยวแม่มาไปแป๊บเดียว แม่ไปหาซื้ออะไรมาให้กิน กลับมาค่อยเอาตังค์นะครับ แล้วเราก็ออกจากห้องกันมา ออกมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เสียงโทรศัพท์ของแม่เราก็ดังขึ้น เป็นเจ้าหน้าที่จากฝ่ายนิติบุคคลของคอนโด สอบถามแม่เราว่า ขอโทษนะคะ ใช่คุณที่พักอยู่ห้องชั้นเก้าเบอร์ห้องนี้หรือเปล่าคะ แม่เราก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกกับแม่เราว่า พอดีมีเสียงสัญญาณเตือนที่ห้องมันดังขึ้น พอไปเคาะประตูก็ไม่มีใครเปิด ไม่ทราบว่ามีใครอยู่ที่ห้องหรือเปล่าคะ แม่เราเลยบอกว่ามีค่ะ มีลูกชายนอนอยู่ในห้อง ลองเคาะประตูดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะรีบกลับไป พอแม่เราวางสายเลยเล่าให้เราฟัง เราเลยคิดว่ามันจะดังได้ยังไง น้องสูบบุหรี่ในห้องหรอก็ไม่น่าใช่ ควันบุหรี่คงไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น หรือว่าน้องหิวรอไม่ไหว เลยทำอะไรกิน เช่นพวกทอดไข่หรืออะไรต่างๆ พอสัญญาณเตือนดังแล้วมีคนมาเคาะประตู แล้วรู้ว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่คอนโด น้องเลยกลัวเลยไม่กล้าเปิดประตูหรือเปล่า ตอนนั้นเราคิดอยู่แค่นั้นจริงๆแต่อีกใจหนึ่งมันก็รู้สึกแปลกๆรู้สึกใจมันหวิวๆเต้นไม่ค่อยเป็นจังหวะ พอมาถึงที่คอนโดภาพที่เราเห็นคือ ด้านล่างคอนโดคนเยอะมาก คนเต็มไปหมด ซึ่งปกติทุกวันไม่เยอะขนาดนี้ เราก็รีบขึ้นลิฟต์ตรงไปที่ห้อง พอลิฟต์เปิดออก อ้าว ที่ชั้นเรา คนก็เต็มไปหมด นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็รีบเดินไปที่ห้อง เห็นประตูห้องเปิดอยู่ มีคนอยู่ในห้อง สี่ถึงห้า คนได้ ส่วนแม่เราเลยถามว่าตกลงว่ามีอะไรหรอคะ มีเจ้าหน้าที่นิติบุคคลเดินเข้ามากันแม่กับเราไว้บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ แม่เราเลยถามว่าทำไมก็อยู่ห้องนี้ทำไมเข้าไม่ได้ แม่เราเลยมองเข้าไปในห้อง ถ้ามองเข้าไป จะเห็นโซฟาตัวที่น้องชอบนอน แต่ตอนนั้นไม่เห็นน้อง แม่เราเลยถามเจ้าหน้าที่ว่า แล้วลูกชายฉันอยู่ไหนล่ะ เข้าห้องน้ำเหรอ แม่ก็ทำท่าจะเดินเข้าไป เจ้าหน้าที่ก็กันไว้ เจ้าหน้าที่เลยบอกกับแม่ว่า คุณแม่คะคุณแม่ใจเย็นๆและทำใจดีๆไว้นะคะ และเขาก็ยื่นโทรศัพท์เปิดรูปให้แม่ดู และถามแม่ว่าใช่ลูกชายของคุณแม่หรือเปล่า พอแม่เราเห็นรูปเท่านั้นแหละ แม่เราปล่อยโฮออกมาแล้วก็เป็นลมล้มพับไปเลย เราเลยขอดู ซึ่งพอเห็นแค่แป๊บเดียวเราก็รู้ได้เลยทันที นั่นคือน้องของเรา เราก็ปล่อยโฮแล้วนั่งฟุบลงไปที่พื้นแทบจะเป็นลม รูปที่เราเห็นคือน้องชายของเรานอนคว่ำหน้าจมกองเลือด ใส่แค่กางเกงกีฬาตัวเดียว เสื้อไม่ได้ใส่ น้องเราปกติเป็นคนชอบแต่งตัวสะอาดสะอ้าน ทำไมเลือกโดดลงไปโดยใส่แค่กางเกงกีฬาตัวเดียวแบบนั้น ส่วนเจ้าหน้าที่นิติบุคคลที่โทรไปบอกว่ามีสัญญาณเตือนดังขึ้นที่ห้องคือเขาโกหกแม่คือตอนนั้นน้องเรากระโดดลงไปแล้วเสียชีวิต แต่เขาไม่อยากบอกแม่เราผ่านโทรศัพท์ ตอนนั้นทุกอย่างมืดมิดไปหมด มันเกิดขึ้นเร็วมาก มันตั้งตัวไม่ทันคำถามต่างๆผุดขึ้นมาในหัวมากมาย ว่าทำไม ทำไม ทำไมน้องถึงทำแบบนั้น น้องเป็นอะไร ทำไมไม่พูดคุยกัน ทั้งๆที่ก็ยังดีๆอยู่ ทำไมมาจากกันไป ทิ้งกันไปแบบนี้ มันเสียใจมาก มันเจ็บมากจริงๆลืมบอกไปน้องเราตอนนั้นอายุยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสอง ซึ่งน้องได้สมัครเข้าเกณฑ์ทหารช่วงเดือนเมษาที่จะถึงอยู่แล้ว แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าตอนเช้าของวันที่น้องเราจะเสีย น้องเราได้โทรศัพท์ไปหาพ่อบอกว่า น้องอยากบวชให้พ่อแม่ก่อน ที่จะต้องไปเป็นทหาร บวชสักเจ็ดวันเก้าวัน พ่อเราก็ตกลงแล้วโทรมาคุยกับแม่เราเรื่องน้องว่าน้องขอบวชก่อนไปทหาร แม่เราก็ดีใจปลื้มที่น้องบวชให้พ่อให้แม่ แม่เราลองผ้าไหมผ้าถุงให้เราดูใหญ่ ว่าแม่ใส่ชุดนี้ดีไหมในวันที่น้องบวช เราก็คุยกันกับแม่ว่า จะบวชแบบบอกแค่คนสนิทหรือจัดพิธีบอกคนมีดนตรีมีโต๊ะจีนไปเลย แม่เราก็เลยบอกก็แล้วแต่เรา ลองคุยกับพ่อดู เดี๋ยวแม่จะหาฤกษ์บวชเร็วๆนี้ ว่าตรงกับวันไหน ก็ตกลงกันเรียบร้อยเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร แต่พอตกเย็นมาน้องเราก็กระโดดคอนโด จากพวกเราไปแบบไม่มีวันกลับ ถ้าถามว่าเราเชื่อเรื่องที่เคยได้ยินมาไหมว่า คนจะบวช มักมีมารผจญ แต่ก่อนเราเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่ตอนนี้เราเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้อย่างเดียวหรือเปล่า หรือน้อง อาจจะมีอะไรในใจ เราเลยเอาโทรศัพท์น้องมาเปิดดูประวัติการโทร เช็คข้อความในเฟซว่าได้คุยหรือปรึกษาอะไรกับใครบ้างหรือเปล่า ซึ่งทุกอย่าง ก็คุยปกติดี ล่าสุดน้องพิมพ์ข้อความไปหาเพื่อนทางเฟซ ก่อนที่น้องจะกระโดดประมาณหนึ่งชั่วโมง น้องพิมพ์ไปชวนเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งว่า พี่ มาเล่นฟิตเนสที่คอนโดกับผมไหม นี่คือข้อความล่าสุด ซึ่งทุกอย่างมันดูปกติมากจริงๆแต่เพื่อนคนนั้นไม่ได้ออนเฟซอยู่ตอนนั้น เลยยังไม่ได้ตอบกลับอะไร มีคนเล่าให้เราฟังว่าก่อนหน้านี้หนึ่งเดือน ที่คอนโดนี้ตึกนี้แต่เป็นคนละชั้นกับเรา ก็มีฝรั่งหน้าตาดีกระโดดลงมาเสียชีวิต โดยความที่เราทุกข์ใจกังวลใจ หลังจากงานศพน้องจบลง เราก็ได้ไปหาพ่อปู่ท่านหนึ่ง ท่านเป็นพ่อปู่ที่เรานับถือ คือเรา ไม่รู้ว่าเราต้องพึ่งพาทางไหนแล้ว เราแค่อยากรู้ว่าตอนนี้น้องเราเป็นยังไงบ้างน้องอยู่ที่ไหนหิวไหม เพราะจากที่เราเคยได้ยินมา คนที่ฆ่าตัวตายคือคนที่บาปมาก จะไม่ได้ไปผุดไปเกิด จะต้องวนเวียนฆ่าตัวเองอยู่แบบนั้นในเวลาเดิมๆทุกๆวัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องพวกนี้พอสมควร ตอนนั้นเราคิดว่าเราอยากจะช่วยน้องเรา มีอะไรที่พอช่วยได้ก็จะทำให้น้องหลุดจากบ่วงกรรมนี้หรือผ่อนจากหนัก ให้เป็นเบาบ้างได้หรือเปล่า เราไปถึงบ้านพ่อปู่ที่จะทรงพระพิฆเนศกับทรงท่านท้าวเวสสุวรรณ วันนั้น ท่านทรงท้าวเวสสุวรรณ เราก็ก้มลงกราบท่านท่านก็ถามว่า วันนี้มีเรื่องอะไร เป็นอะไรถึงมา เราเลยบอกว่าลูกอยากจะมาดูเรื่องน้องชายที่เพิ่งเสียไป อยู่ๆท่านก็พูดขึ้นมาว่า มันกระโดดตึกเรานี่ขนลุก แล้วก็สะดุ้ง คือคนเราจะตายมีหลายรูปแบบมาก ทำไมท่านถึงรู้ ท่านเลยบอกว่า ฉันรู้ฉันเห็น แล้วท่านก็หลับตาพร้อมกับพูดว่าเออ มันหน้าตาดีนะ ตัวสูงแต่ถ้าเห็นสภาพของน้องตอนนี้ เธอจะรับไม่ได้ พ่อปู่ก็อธิบายว่าเลือดเต็มไปหมด ทางด้านขวาของตัวน้องเรา บริเวณหน้าอกยุบลงไป ตอนที่กระโดดลงไปหัวไม่ได้กระแทกพื้นตายนะ แต่ช่วงหน้าอกกระแทกทำให้กระดูกหักขั้วหัวใจฉีกขาด ซึ่งเชื่อไหมเพราะมันตรงกับใบมรณบัตรที่แพทย์ได้ทำการชันสูตรศพ และในใบมรณบัตรลงว่าสาเหตุที่เสียชีวิตคือ ขั้วหัวใจฉีกขาด เราเลยถามท่านว่าทำไมน้องถึงทำร้ายตัวเองแบบนั้น ทำไมน้องถึงเลือกที่จะไป ท่านเลยบอกเราว่า ฉัน เห็นเป็นผู้หญิง ผู้หญิงอยู่ที่นั่น เราก็ตกใจ และถามว่าใคร ท่านเลยบอกเขาอยู่ที่นั่นมานานแล้ว อยู่ก่อนที่คอนโดจะสร้างเสร็จ พ่อปู่บอกเราว่า น้องไม่ได้อยากจะไปแต่ตอนนั้นเหมือนจะเคลิ้มหลับอยู่ ก็ได้ยินเสียงเรียกจากทางระเบียงของห้อง แล้วก็เหมือนมีใครพาลุกขึ้น แล้วเดินไปที่ระเบียง ประตูกระจกเลื่อนตรงระเบียงมันปิดอยู่ใช่ไหม เราก็นึกถึงตอนที่ก่อนเราจะออกมาจากห้อง ใช่มันปิดอยู่ เพราะว่าเปิดแอร์ พ่อปู่เลยบอกว่าน้องของเธอไม่ได้เปิดเองนะเขาเปิดให้ เท่านั้นแหละ พอน้องของเธอรู้สึกตัวอีกที ก็คือตัวเองลงมานอนอยู่ข้างล่างแล้ว กระอักเลือดอยู่ สามสี่ ครั้งแล้วก็หลับไป เราร้องไห้ออกมาเลย พ่อปู่ท่านพูดทุกอย่างเล่าเป็นฉากๆเราก็คิด ว่ามันจริงเหรอ วิญญาณจะมีพลังมีอำนาจพาคนคนหนึ่งไปตายขนาดนั้นเลยเหรอ พ่อปู่เหมือนรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ ท่านเลยพูดขึ้นมาว่า น้องเธอตอนนั้นอยู่ในช่วงดวงตกจิตตก วิญญาณผู้หญิงตนนั้นเขารออยู่แล้ว เขาอยากให้น้องเธอไปอยู่ด้วย จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดที่คุยกับพ่อปู่มากกว่านี้เยอะ ได้คุยกับน้องได้สื่อสารกับน้องด้วยแต่ทุกเรื่องที่ท่านพูดทุกเรื่องที่ท่านทัก ไม่มีเรื่องไหนที่ไม่ตรงกับเรื่องของเราเลยเพราะตรงทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใช้ของน้อง ที่เขาหวงเขาอยากจะให้ใครคือท่านพูดเหมือนตาท่านเห็นแต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เห็น ท่านสื่อสารกับน้อง น้องบอกมาแบบนั้นเลยพูดออกมาตามที่น้องบอก ไม่ได้หมอดูหมอเดาอะไรทั้งนั้น ที่น่าสังเกตคนที่กระโดดคอนโดแห่งนี้จะเป็นผู้ชายทุกคน เท่าที่รู้มา แล้วก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นอายุไม่มากกันสักคน ลืมบอกไป พ่อปู่ท่านบอกกับเราอีกว่า คอนโดแห่งนี้ถ้ายังมีคนอยู่ก็จะมีคนกระโดดลงมาแบบนี้เรื่อยๆ ไม่ใช่ตัวตายตัวแทนแต่เป็นคนที่เขาอยากจะเอาไปอยู่ด้วย เรื่องนี้ อยากจะบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ใช้วิจารณญาณในการฟัง เรามาเล่า เพราะเราประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง มีเพื่อนเราหลายๆคนที่พอมีเซนส์เรื่องนี้ มาบอกกับเราทีหลังว่า รู้สึกแปลกๆตั้งแต่ขึ้นลิฟต์ที่คอนโดแล้ว ยิ่งพอมาถึงตรงทางเดินยิ่งรู้สึกแปลก พอออกไปมองตรงระเบียงยิ่งรู้สึกแปลกเข้าไปใหญ่เหมือนมีอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่กล้าบอกเรา เพราะกลัวเราจะกลัว สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ